สวัสดีครับ วันนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษของเบ๊น อาปาเช่และอาม่าเหม่งทึ้งนะฮะ วันนี้ครับ พาอาม่ามาสำรวจบ้านร้างแห่งหนึ่งย่านเอกชัยนะครับเป็น
บ้านร้างที่อะไรวะยังไม่ได้ล้างเลยบอกบ้านร้าง
ไม่ใช่ร้างแบบนั้น อันนี้บ้านร้างรอเรือ บ้านร้างรอเรือ
ไม่รู้อ่ะบอกว่าบ้านร้างก็ยังไม่ได้ล้างเลยบอกว่าบ้านร้าง
ใช่ โอ้โหมาถ้าล้างไม่ก็สะอาดจะน่ากลัวเลยวะ นี่บ้านร้างที่ยังไม่ได้ล้างของอาม่านะครับ เป็นบ้านร้างบันไดแดงที่มีประวัติย่านฝั่งธนนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาอาม่าก่อนที่เราจะขึ้นไปสำรวจด้านบนเนี่ยเบ๊นบอกอาม่าก่อนเลยว่ามีอะไรเราไม่ทิ้งกัน สัญญานะ สัญญาไม่ทิ้งกัน
สัญญาไม่ทิ้งกัน
กลัวไหมข้างบนเราไม่รู้ว่าจะเจอสิ่งลี้ลับอาจจะมีสิ่งอะไรอยู่ก็เป็นได้เนี่ยกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะ สัญญาว่ามีอะไรไม่ทิ้งกันจับมือก่อน
สัญญา
ไม่ทิ้งกันนะ
ไม่กลัว
ได้ครับงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราเนี่ยเราจะลุยตั้งแต่ขึ้นไปบนก่อนที่ว่ามีประวัติที่ว่าชั้นสองครับ ชั้นสองมีคนตายที่ชั้นสองไปมาเราไปดู
มึงขึ้นไปเดี๋ยวมาขึ้นไม่ไหวนะ
อ้าวจะบอกไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งกันนะมามันขึ้นไม่ไหวเนี่ยมันสูงเอ็งขึ้นไปคนเดียวก็แล้วกัน
อ้าว อ๋อ ตายละมาโคตรนั่นเลยอ่ะ
มาขึ้นไม่ไหวจริงๆ
เป็นไรอ่ะ น้ำสิง ขอโทษครับ ครับผม แล้วก็ ที่ว่าชั้นสองมีประวัติมีคนตายเนี่ยเดี๋ยวผมจะสำรวจขึ้นไปสำรวจคนเดียวเอง มันมืดไม่เป็นไรครับผมมีไฟฉาย
มึงไม่เป็นไรอาม่ามีถ่านอยู่ในมือกลัวทำไม
โอ้จะบ้าวันนี้
ไม่มีก็ใช้ได้
แล้วมาไปถอดออกไปตอนไหนเนี่ย ถอดออกไปเหรอ ไปครับไปกันเองก็ได้
แมงรักกูรักกูรักกูทำเหี้ยอะไรวะไอ้ร้านเฮงซวยว่าจะรักกูแล้วก็ทิ้งกูจับมือว่าจะไม่ทิ้งกูผลสุดท้ายต้องทิ้งกูอยู่คนเดียว